สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยงวันทันเหตุการณ์กับครอบครัวข่าวสามดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้วันดีแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ปลูกข้าวชาวนา แล้วก็คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับข้าวทั้งระบบเลยทีเดียวนะคะ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีนี้เป็นวันพืชมงคล โดยจะมีพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญก็ได้ประกอบพิธีไปแล้วหลายท่านคงจะได้ชมจากการถ่ายทอดสดนะคะ ก็จัดขึ้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วก็เป็นวันเกษตรกรประจำปีอีกด้วยค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้า นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จในการนี้ด้วย ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนี้ เป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือนหกของทุกปี เนื่องจากเป็นระยะที่จะย่างเข้าสู่ฤดูฝน เหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทย ที่ได้ผลิตข้าวเลี้ยงคนทั้งประเทศมาโดยตลอดพระราชประเพณีนี้ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี โดยว่าเป็นพระราชประเพณีอันดีงาม และมีผลในการบำรุงขวัญและจิตใจคนไทย โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพทางการเกษตร ได้พึงระลึกถึงความสำคัญของการเกษตรค่ะ ในปีนี้พระยาแรกนาโดยตำแหน่งก็คือนายจรัญธาดากนสูตร ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นับเป็นพระยาแรกนาคนที่ สิบสี่ ของพระราชพิธีนี้เทพีคู่หาบทองก็คือนางสาวสุภกัญญากาญจนคูหะ และนางสาวรำพึงปราบหง เทพีคู่หาบเงินคือนางสาวนุชนาถโคตรพรหมกับนางสาวสุนีลารู้สุกิจกุล ส่วนพระโคแรกนาขวัญประจำปีนี้คือพระโคฟ้ากับพระโคใสค่ะ การเสี่ยงทายเพื่อความบริบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารนั้นเริ่มที่การหยิบผ้านุ่งของพระยาแรกนา ได้ผ้านุ่งห้าคืบ พยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาได้ผลบริบูรณ์และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนของกินเจ็ดสิ่งซึ่งประกอบด้วยข้าวเปลือกข้าวโพดถั่วเขียวงาเหล้าน้ำและหญ้าที่ตั้งเลี้ยงพระโคปรากฏว่าพระโคกินงาและหญ้าพยากรณ์ว่าพลาหารภักษาหารธัญญาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ได้แก่กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มที่ว่าเกษตรกร ได้แก่กลุ่มที่ว่าเกษตรกรในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
น้ำท่าจะบริบูรณ์พอควรค่ะ ในโอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ชาวนาผู้ชนะการประกวดผลผลิตข้าวและเกษตรกรดีเด่นในสาขาต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเช่นเคยภาพที่เห็นนี้นะคะเกิดขึ้นภายหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีแล้วเกษตรกรและประชาชนที่ไปเฝ้าดูพระราชพิธีก็จะกรูกันวิ่งเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่พญาแรกนาได้หว่านไว้บริเวณแปลงนาเพื่อนำไปเป็นขวัญข้าวและเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ตั้งใจจะเอาไปทำพันธุ์แล้วก็สิเอาไปเป็นสิริมงคล เพิ่นว่ามีเฒ่าแก่แม่บ้านแต่สมัยก่อนผมว่ามีเขามันก็มีเขามีเขาถ้าอึดเขามันอึดเขาอึดเขาค่ะ
มาเลย
ตั้งใจมามาสองคนกับเพื่อนไม่รู้เพื่อนหายไปไหนคนหนึ่ง
แล้วเป็นไงเราเคยมาเคยได้
ไม่เคยเลยได้แต่ดูเขา
ครั้งนี้ครั้งแรกมา
ครั้งนี้ครั้งแรกตั้งใจจะแม่ธรณีเนี่ยไปบูชาด้วย
ก็อธิษฐานมาก็ขอให้ได้เกินเก้าเม็ดแล้วจะเออลูกเต้าจะได้เจริญรุ่งเรืองอย่างเงี้ยก็มันก็ได้มามากอะค่ะ
ลงหิ้งพระ
มากเลยค่ะ
คาดหวังว่าไง
คาดหวังว่าจะไปปลูกใส่กระถางแล้วก็ปลูกไว้มุมนาเลยอะค่ะ
ครับ
สามเม็ด
ได้สามเมตรแล้วไงเราจะไปทำอะไรต่ออะ
จ้ะ จ้ะ จะไปทำขวนข้าวจ้ะ
นั่นก็เป็นสิ่งที่หลายคนปลาบปลื้มใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมบางคนก็ได้ไปไม่กี่เมล็ดเท่านั้นเองนะคะแต่ก็บอกว่าได้ไปเป็นขวัญข้าวแล้วก็จะเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของเขาโดยเฉพาะครอบครัวเกษตรกรนะคะมีข้อมูลว่าเมล็ดข้าวเปลือกที่นำมาใช้ในพระราชพิธีมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะเป็นข้าวนาสวน เจ็ดพัน แล้วก็ข้าวนาไร่อีก สองพัน กิโลกรัมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นข้าวทรงปลูกพระราชทานจากแปลงนาทดลองภายในพระตำหนักจิตรลดารโหฐานค่ะนั่นจึงเป็นความสำคัญที่หลายคนนั้นอยากจะเก็บไปให้ได้นะคะในส่วนของต่างจังหวัดวันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์ดีกันชาวสวนชาวไร่เตรียมพื้นที่สำหรับเพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่งอกงามค่ะ เช่นที่จังหวัดเชียงใหม่เกษตรกรในหลายอำเภอลงไถนาเตรียมพื้นที่เพาะปลูกกันตั้งแต่เช้าค่ะเพราะเชื่อว่าวันพืชมงคลนี้เป็นวันฤกษ์ดีจะทำให้การเพาะปลูกได้ผลผลิตที่งอกงามขณะที่ชาวนาในอำเภอพร้าวหันกลับมาใช้กระบือในการไถนาตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ร่วมอนุรักษ์ควายไทยค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นในพื้นที่ที่มีฝนตกลงมาตั้งแต่เช้าชาวนาจึงทำการไถนาเตรียมพื้นที่เพราะเชื่อว่าฝนฟ้าเป็นใจดินชุ่มชื้นทำให้ข้าวที่ปลูกลงในวันนี้จะสมบูรณ์ค่ะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เช่นเดียวกันชาวไร่ชาวนาปรับพื้นที่ว่างเปล่าเตรียมปลูกข้าวในฤดูกาลนี้แล้วก็เชื่อกันว่าข้าวจะอุดมสมบูรณ์ขายได้ราคาดีค่ะ ที่จังหวัดนครราชสีมาเกษตรกรหันมาปลูกมันสำปะหลังแต่ก็หวังว่าผลผลิตจะเจริญงอกงามหลังจากที่ผ่านมาไร่มันสำปะหลังในพื้นที่ถูกเพลี้ยแป้งกัดกินเสียหายแล้วกว่าหนึ่งล้านไร่ในปีนี้ก็เลยปลูกกันวันพืชมงคลนี้แหละค่ะเพื่อหวังว่าจะได้ผลดีตามมา ที่นครสวรรค์ชาวนาก็เริ่มหว่านต้นข้าวปักต้นกล้าดำนาหลังจากที่ได้เตรียมพื้นที่แล้วก็หน้าดินไว้หลายวันแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีสำหรับทุกคนค่ะที่จังหวัดพิจิตรก็เชื่อกันเหมือนกันนะคะบอกว่าการเริ่มต้นลงมือปลูกข้าวในวันนี้นอกจากความอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะไม่ประสบปัญหาภัยธรรมชาติจะได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะที่จังหวัดจันทบุรีไม่เฉพาะเกษตรกรชาวไทยที่ถือฤกษ์ดีวันนี้ลงมือปลูกพืชผลเกษตรกรฝั่งประเทศกัมพูชาเขาก็ถือฤกษ์ดีวันนี้เหมือนกันนะคะโดยได้ข้ามเข้ามาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชหลายชนิดในตลาดชายแดนอำเภอสอยดาวเพื่อนำกลับไปปลูกในวันพืชมงคลทำให้ตลาดซื้อขายเมล็ดพันธุ์พืชคึกคักเฉพาะวันนี้เนี่ยประเมินกันแล้วก็รวมกว่า สี่ล้านบาทไปแล้วค่ะ วันที่มีความหมายและความสำคัญต่อเกษตรกรและชาวไทยทั้งประเทศอย่างวันพืชมงคลนี้มีที่มาที่ไปให้ตระหนักรู้ร่วมกันอย่างไรบ้างไปติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
เมื่อย่างเข้าเดือนหกหรือเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝน นั่นหมายถึงฤดูการเพาะปลูกของเกษตรกรกำลังเริ่มต้นด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะประเทศไทย ถึงแม้วิถีชีวิตจะปรับเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างก็ตาม แต่ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นประเทศเกษตรกรรม เนื่องจากยังมีขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการเพาะปลูกสืบเนื่องมายาวนาน นั่นคือพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อความเป็นสิริมงคล บำรุงขวัญกำลังใจแก่เกษตรกร โดยเฉพาะชาวนาผู้เป็นกำลังสำคัญในการผลิตอาหาร หล่อเลี้ยงประชากรทั้งประเทศ พระราชพิธีนี้ประกอบด้วยสองพระราชพิธีรวมกัน คือพระราชพิธีพืชมงคล เป็นพิธีสงฆ์ ซึ่งจะกระทำณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง เป็นการทำขวัญพืชพันธุ์ธัญญาหาร ประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือก รวมทั้งเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆอีก สี่สิบ ชนิด โดยจะมีการอธิษฐานเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารแห่งราชอาณาจักร ส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นเป็นพิธีพราหมณ์ จะประกอบพิธีในวันรุ่งขึ้น ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ซึ่งเป็นการเสี่ยงทายล่วงหน้าเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่เกษตรกร ให้มีใจหมั่นในการเพาะปลูก ถือปฏิบัติสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยครั้งกรุงสุโขทัย ปัจจุบันรัฐบาลได้กำหนดให้วันนี้เป็นวันเกษตรกรด้วย
แพร่ได้มีการต่อยอดโครงการโลกสีเขียวเพื่อลดภาวะโลกร้อนในวันพืชมงคลนะคะหลังจากที่ได้ร่วมมือกับไทยทีวีสีช่องสามได้ปลูกต้นไม้สักในวันวิสาขบูชาค่ะ ครั้งนี้มีการนำหญ้าแฝกจำนวน สองล้านห้าแสน ต้นมาปลูกยึดผิวหน้าดินตลอดลำน้ำแม่สายบริเวณบ้านเหล่าตำบลร่องกาดอำเภอสูงเม่นค่ะซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนี้เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายราย การลงมือปลูกในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านถึง สาม ตำบล ทำให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนี้สำหรับการปลูกหญ้าแฝกยังเป็นการช่วยประหยัดงบประมาณในการขุดลอกคลองบึงไม่ให้ตื้นเขินอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ ทั้งนี้ถือว่าเป็นการต่อยอดจากโครงการที่ได้ร่วมมือกับไทยทีวีสีช่องสามซึ่งก่อนหน้านี้แจกกล้าไม้สัก เจ็ดพัน ต้นปลูกต้นมะยมในวันวิสาขบูชาค่ะ แล้วก็เรื่องที่ลุ้นกันนะคะเรื่องหมีแพนด้าที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่มีการผสมเทียมให้กับหลินหุ้ยวันนี้ล่ะค่ะจะเป็นวันที่เขากำหนดว่าจะทำอัลตราซาวด์กันว่าสามารถที่จะผสมเทียมสำเร็จหรือไม่ค่ะ หลังจากที่ช่วงช่วงกับหลินหุ้ยมาอยู่ในประเทศไทยนานกว่า หก ปีแล้วยังไม่มีทายาทสุดท้ายได้ทำการผสมเทียมหลินหุ้ยด้วยน้ำเชื้อสดของช่วงช่วงซึ่งก็เกือบ สาม เดือนแล้วค่ะวันนี้ถือเป็นวันที่เหมาะที่จะเห็นเป็นตัวอ่อนของลูกแพนด้าถ้าหากมีการตั้งท้องจริงทั้งนี้ระดับฮอร์โมนของหลินหุ้ยเพิ่มสูงขึ้นถึง สี่ร้อย นาโนกรัมอีกทั้งพฤติกรรมของหลินหุ้ยก็เข้าข่ายของอาการตั้งท้องนะคะดังนั้นทางสวนสัตว์เชียงใหม่จึงทำการอัลตราซาวด์บริเวณช่องท้องของหลินหุ้ยเพื่อตรวจหาตัวอ่อนหากพบข่าวดีทางสวนสัตว์ก็จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าไปดูประเด็นเรื่องของการเมืองนะคะแล้วก็ผลสำรวจความเชื่อมั่นของรัฐบาลล่าสุดจากสวนดุสิต Poll ค่ะ